สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาพาเพื่อนๆทำน้ำผลไม้สกัดเย็นค่ะ จากเครื่องของ Shimono นะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น SH412 นะคะ HL เป็นเครื่องสกัดเย็น ซึ่งสามารถสกัดได้ทั้งผักและก็ผลไม้นะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำสูตรน้ำมะนาวขิงแก้หวัดกันค่ะ ส่วนผสมของเรานะคะ ก็จะเป็นมะนาวแบบนี้นะคะ พร้อมเปลือกเลย แล้วก็ขิงแก่หั่นแว่นแอปเปิ้ลแดงแอปเปิ้ลเขียว แล้วก็สับปะรดนะคะ เริ่มทำกันเลยค่ะ แอปเปิลเราก็หั่นสักประมาณหั่น4ก็ได้นะคะ สูตรนี้เราจะผสมมะนาวด้วยค่ะ ก็เลยจะใช้ทั้งแอปเปิลเขียวแล้วก็แอปเปิลแดง ใส่ขิงลงไปสักแว่นหนึ่งนะคะ ส่วนมะนาวเราใส่สักครึ่งลูกค่ะ จะได้ไม่เปรี้ยวมาก นี้จะเป็นสับปะรดนะคะ ปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถใส่ได้ทั้งแกนสับปะรดนะคะ ถ้าใครชอบหวานก็เน้นเป็นแอปเปิลแดงค่ะ แต่ถ้าชอบแบบรสชาติเปรี้ยวๆทานแล้วสดชื่นก็แอปเปิลเขียวแล้วก็เพิ่มมะนาวไปเลยค่ะ นี่กากออกมาเยอะมากเลยค่ะ กากก็จะค่อนข้างแห้งแบบนี้นะคะ เส้นใยของสับปะรดก็สามารถดันออกมาด้านข้างนี้หมดเลย เพราะว่าด้านข้างของเขาจะมีช่องดันกากด้วย ถ้าตอนไหนที่กากออกช้านะคะ เราก็สามารถกดตรงนี้เพื่อที่จะดันกากออกมาได้ไวขึ้นค่ะ กากจะได้ไม่ติดนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำผลไม้สกัดเย็นทำง่ายๆค่ะ ได้ประโยชน์คุณค่าแบบ 100% จริงๆค่ะ ไม่ต้องปรุงแต่งน้ำหวานน้ำเชื่อมด้วย สำหรับใครที่แบบว่าเป็นหวัดเป็นไข้ไอเจ็บคอนะคะ สูตรนี้ทานแบบสดชื่นเลย น้ำเยอะจริงๆค่ะ สีน่าทานด้วย ทำง่ายๆไว้ไปลองทำทานกันนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ